สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ อำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมาเราอยู่กันที่ Horizon Bliss เขาใหญ่นะครับ เป็นรีสอร์ทที่ผมต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ผมไปถ่ายรีสอร์ทมานะ หลังนี้คือ The best ที่สุดนะครับ ทั้งวิว ทั้งความสวยของที่พักนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ pan ให้ดูรอบๆ บรรยากาศมันดีมากนะครับ เอาไป อลังการดาวล้านดวงความสวยงาม ตอนนี้เวลาประมาณ สิบโมงนะครับ แสงกำลังดี เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับ ซึ่ง บอกเลยว่าที่นี่เนี่ย เอ่อไม่ใช่โปรเจกต์รีสอร์ทแรกของเราที่เขาใหญ่นะ แต่ว่า เป็นโปรเจกต์แรกที่ผมรู้สึกว่า บรรยากาศของตัว อาคารสำเร็จรูปของทางบริษัท The Wild เนี่ย มันเข้ากับวิวและทิวทัศน์โดยรอบมากๆที่รอบล้อมไปด้วยเขานะครับ มีวิวภูเขา มีการเทหินนะครับ มีการปลูกต้นไม้ ปลูกต้นสน เป็น feel อารมณ์ที่เป็น attitude หลักของ The Wild เลย ที่ตั้งใจจะให้ตัวบ้านมันออกมาเป็นแบบนั้น หรือพูดง่ายๆก็คือมันคือ character ของบริษัท The Wild เลยนะครับ ที่นี่ ทำออกมาได้แบบนั้นเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดเคยดูคลิปที่ผม รีวิวที่โชว์รูมเนี่ย อารมณ์ที่คุณผู้ชมได้เห็นในคลิปที่โชว์รูมหรือเคย walk in ไปดูเนี่ย ที่นี่ Horizon Beach เขาใหญ่เป็นแบบนั้นเลย ซึ่ง ผมชอบมากและมันสวยจริงๆนะ ผมตื่นเต้นมากนะครับ เสียดายที่เมื่อคืนไม่ได้มานอนพักที่นี่นะ ไม่งั้นมันคงจะฟินกว่านี้นะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่ผมจะพาไปดูฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและข่าวสารดีๆ จากทางบริษัทด้วยนะครับ มาเราไปชมพร้อมๆกันครับ โอเคครับ และนี่คือวิวที่ผมได้แจ้งให้คุณผู้ชมทราบของ Horizon Bliss เขาใหญ่นะครับอ่า อย่าตกใจนะ ไม่ได้มีแค่หลังนี้หลังเดียว เดี๋ยวผมจะค่อยๆแพลนให้ดูนะครับ จะได้เห็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ อ่า มีอีกหลังหนึ่งนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย มีทั้งหมด หก หลังนะครับ แต่ละหลังเนี่ยก็จะเทควิวที่แตกต่างกันออกไป นะครับ จะต่างกันแค่วิวนะครับ แต่ว่าตัวบ้านตัวอาคารเนี่ย จะมีความ คล้ายกันทั้งหมดเลย นะครับ อืม จัดโซนโล่งๆ สวยๆ ประมาณนี้นะครับ จริงๆ เท่าที่ผมดูจาก location เนี่ยมันสามารถจัดวางตัวบ้านได้เป็น สิบห้าสิบหก หลังเลย มันก็สามารถทำได้นะครับ แต่มันก็จะเสียภูมิทัศน์และความสวยงามแบบที่คุณผู้ชมได้เห็นแบบนี้ไปเลยนะฮะ ซึ่ง ผม respect ความคิดนี้มากที่ต้องการให้ลูกค้าเนี่ยที่เข้ามาพักได้เสพบรรยากาศอย่างเต็มที่คุณเล็กนะครับที่เป็นเจ้าของเนี่ยก็เลยเลือกที่จะวางแค่ หก หลังก่อน อนาคตอาจจะมีเพิ่ม แต่คอนเซปต์ก็จะยังไม่ผิดเพี้ยนไปจากเดิมก็คืออยากให้ลูกค้าได้ซึมซับบรรยากาศที่ดีที่สุดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ด้านล่างและเบอร์โทรด้วย ผมอยากให้คุณผู้ชมทุกท่านได้มานอนได้มาพักที่นี่ได้มาสัมผัสบรรยากาศที่นี่จริงๆ เพราะว่ามันดีมาก ผมเสียดายมากที่เมื่อคืนผมไม่ได้มานอนที่นี่นะ อืม feel ยุโรปเลยแหละ feel แบบ feel ยุโรปจริงๆอ่ะนะคุณผู้ชมลองดูวิวก็ได้นะ ผมไม่โกหกนะ นี่ผมไม่เวอร์เลยนะ ดูจากภาพดูจากคลิปก็ได้ดูจากสิ่งที่คุณผู้ชมเห็น เดี๋ยวผมจะไปถ่ายเจาะมาให้อีกว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง แต่อันดับแรกอ่ะโอเค เรากลับมาที่ตัวบ้านของเราก่อนนะครับ อันนี้คือตัวบ้านของเรา อันนี้ผมไปเปิดประตูไว้นะ จริง ๆ ประตูมันจะปิดอยู่ประตูไม้เลื่อนด้านนอกนะครับ ซึ่งโมเดลนี้เนี่ยมีชื่อโมเดลว่า Harper นะครับ นี่ผมถ่ายผมยังสั่นเลยนะ ผมตื่นเต้นนะครับ โมเดล Harper เนี่ยมีขนาดอยู่ที่ หกจุดห้าคูณสามเมตร นะครับ ตัวบ้านเนี่ยเป็นหลังคาทรงจั่วหรือทรงนอร์ดิกนะครับ วัสดุด้านบนเป็น single roof นะครับ พอเรามาดูมุมนี้เนี่ยบริเวณซุ้มมานั่งตรงนี้นะครับ ลูกค้าดีไซน์เพิ่มนะครับ อันนี้ทางบริษัทไม่ได้เป็นผู้จัดทำให้นะครับ ก็ผมว่ามันเก๋ดีนะครับ ก็เอาไว้เป็นมุมที่เวลามาพักผ่อนก็จะมีจุดให้เราได้take view ชมวิวด้านนอกนะครับ แล้วก็เนี่ยครับมีการปลูกต้นไม้บริเวณนี้ ซึ่งเห็นไหมมันเข้ากับบ้านเลยนะ เนี่ยคือที่ผมบอกว่า feel ของ The Wild ที่เรา Imagine ไว้ในหัวมันคือแบบนี้เลยนะ แล้วก็เนี่ยบรรยากาศตัวเนี้ย เนี่ยมันคืออารมณ์ของ The Wild ที่เป็น loft เลยนะ คือผมชอบมากเลยอ่ะมันไม่รู้จะบรรยายยังไงอ่ะคือมันตรงกับภาพที่อยู่ในหัวของพวกเรานะ แล้วลูกค้าก็ทำออกมาได้ดีมาก ๆ เลยนะครับ ผมจะพามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับของบ้าน ซึ่งเราจะเรียกมุมนี้ว่าด้านข้างก็แล้วกันนะครับ ด้านข้างบริเวณนี้เนี่ยก็จะมีกระจกครึ่งหนึ่งนะครับกับผนังอีกครึ่งหนึ่งที่เป็นผนัง loft แล้วก็จะมีชายยื่นออกมาเล็ก ๆ บริเวณด้านล่าง เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆ ซึ่งตรงนี้ครับเราสามารถนั่งนั่งบนนี้ได้นะ เรานั่งบนนี้นั่งพิงเลย แล้วเราก็เนี่ย มีต้นสนบังแล้วเราก็มองวิวนะครับ โอ้โห Feel มันได้อะจริงๆนะอืมบริเวณนี้เป็นกระจกนะครับ ซึ่งเป็นบานผลักด้วยนะครับ เวลาที่เราอยู่ในบ้านเราสามารถผลักออกมา เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้มันจะมีชายยื่นออกมาประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับ ก็จะผมว่ามันแบบมันทำให้ดูให้ตัวบ้านดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ นั่นแหละ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือมันก็ช่วยกันฝนบริเวณด้านนี้ได้ด้วยนะครับอ่ะเรามาดูที่ผนัง loft ผนัง loft เนี่ยมันเป็นเทคนิค skim coat ของบริษัท The Wild นะครับ เราจะไม่ได้ใช้สีสำเร็จรูปมาทำซึ่งผมการันตีเลยว่าไม่มีใครสามารถทำสี loft ได้สวยเท่ากับเราอีกแล้ว ที่สำคัญคือมันมีความหนาประมาณนึงเลยนะ สมมุติว่าคุณผู้ชมต้องการจะเปลี่ยนสีใหม่ เราต้องขัดแล้วมันจะหลุดออกมาเป็นแผ่นหนาประมาณ สามถึงสี่ มิลเลยแหละ feel เหมือนวอลเปเปอร์เลยแต่มันไม่ใช่นะครับ เราเรียกมันว่าเทคนิค skim coat นะครับ ผนังมันก็เลยมีความสวยงามแบบนี้อ่าอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของพวกเราเลยนะ ที่เราคิดค้นและพัฒนามันมาเรื่อยๆนะครับ พอมาดูมุมนี้ก็สวยนะ เห็นไหมฮะ ท้องฟ้าโปร่งโล่งเลยนะครับอ่ามุมนี้ก็สวยนะครับ จริงๆเนี่ยผมคิดในใจนะก่อนมาถ่ายว่ามันหลังเล็กมันคงไม่มีอะไรให้พูดเยอะ แต่พอมาเห็นบ้านจริงๆเท่านั้นแหละอืมมีเรื่องให้พูดเต็มไปหมด อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูประตูนะครับ ประตูเลื่อนตัวนี้นี่อ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนปิด เดิมทีเนี่ยมันจะปิดลักษณะนี้ เราสามารถทำเป็นหูช้างคล้องล็อกก็ได้ แต่เนื่องด้วยความที่ที่นี่เป็นรีสอร์ทจะมีคนเข้าพักตลอดเวลานะ และเราโชคดีมากที่วันนี้ไม่มีคนเราเลยได้มาถ่ายนะครับ ปกติจะแน่นจะเต็มตลอด ถ้าปิดมันจะอยู่ลักษณะนี้ก่อนนะครับ เราจะล็อกมันเอาไว้ก็ได้ หรือจะปล่อยไว้แบบที่นี่ก็ได้นะครับ การใช้งานก็คือเวลาที่เราไม่อยู่นั่นแหละอืมอันนี้เป็นบันไดเหล็กนะครับ บันไดเหล็กลายตีนไก่ เราสามารถต่อเป็นระเบียงไม้เทียมเพิ่มเข้ามาบริเวณนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความสะดวกของลูกค้า ก็สามารถ add on เข้ามาได้เลยนะครับอ่ะเวลาเรามาถึงปุ๊บเราจะเลื่อนเปิดตัวนี้ก่อนนะครับฟึบไปเก็บฝั่งนู้น เราก็จะเห็นประตูเต็มๆบานนะครับ เป็นประตูสไลด์ แล้วเราก็จะเข้าไปดูด้านในกัน ถ้าพร้อมแล้ว let's go พอเข้ามาด้านในนะครับ เป็นยังไงฮะ น่านอนไหมครับ ผมเสียดายมาก ผมไม่รู้ว่าจะพูดคำว่าเสียดายกี่รอบนะ เมื่อคืนผมไม่ได้มานอนที่นี่นะครับ เพราะว่ามันเต็มนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้คือด้านในนะครับ ด้านในเดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งแบบนี้นะครับ ไล่ไปทีละอย่างนะ ผนังเนี่ยบางคนทราบแล้วนะครับ บางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะฮะ ผนังเนี่ยเป็นวัสดุที่เรียกว่า smart board ของ เอส ซี จี นะครับ ซึ่งมีความหนาอยู่ที่ แปด มิลนะครับ มันจะประกบกันด้านนอกและด้านในฝั่งละ แปด มิล นะครับ แล้วก็มันจะมีฉนวนกันความร้อนหนา สาม นิ้วของ เอส ซี จี เหมือนกันอยู่ตรงกลางนะครับ ความหนาของมันเนี่ยมันจะหนาประมาณเกือบเท่าอิฐบล็อกก้อนหนึ่งนะครับ ถ้าเทียบกันเนี่ยเรื่องการเก็บเสียงและกันความร้อนเนี่ยผมคิดว่าตัวสมาร์ทบอร์ดของ เอส ซี จี ทำได้ดีกว่าอิฐมวลเบานะ มันค่อนข้างเก็บเสียงได้ดีเลยแหละนะครับ ความสูงอยู่ที่เท่าไหร่หลังนี้นะครับ ความสูงเนี่ยถ้าเคลียร์ด้านในเราดึงไปที่จุดสูงสุดของตัวนู้นเลยนะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดสอง เมตร โดยประมาณนะอ่าประมาณนี้นะครับ ถามว่าสามารถติดอะไรกับผนังได้ไหมก็ได้นะครับ ก็อันนี้มีการติดรูปภาพนะครับ ฝั่งนี้มีการติดทีวี ทีวีเนี่ยมันจะมีขายึดด้านหลังตัวนู้น นะ เราก็จะยิงขายึดมันเนี่ยให้โดนโครงเหล็กของตัวบ้านนะครับ แล้วมันก็จะสามารถติดตั้งได้ปกติ เราจะรู้ได้ยังไงว่าโครงเหล็กมันอยู่ตรงไหน เราก็ต้องใช้แม่เหล็กมาจับแล้วเราก็จะทราบนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนเตียงผมรู้เลยถ้าเป็นงานสไตล์นี้นะครับเฟอร์นิเจอร์นี้เป็นของ The Wild แน่นอนนะครับ ไม่ต้องไปดูใบเสนอราคาเลยคือสไตล์ประมาณนี้ก็จะเป็นของ The Wild นะครับ แล้วก็มีการวางโซฟาบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้มีโต๊ะมินิบาร์นะครับ ก็มีตู้เย็นมีกาน้ำร้อน มีเมนูสั่งอาหารสามารถสั่งได้เลยนะครับ แล้วก็มีการติดตั้งแอร์เรียบร้อยแล้ว โอเค <coughs> เรามาดูที่พื้นกันนะครับ ตัวพื้นเนี่ย ตัวเนี้ยเป็นกระเบื้องยาง เอส พี ซี ที่เป็น Click Lock เวอร์ชันล่าสุดที่เราใช้ ซึ่งผมจะบอกว่า มันเรียบเนียนและสนิท ติดกันสวยงามมากนะครับ มันจะไม่หดไม่คลายตัวเหมือนรุ่นที่เป็นเวอร์ชันกาวนะครับ แน่นอนตัวเนี้ยอันนี้เป็นเฉดสีอ่อนนะครับ ก็สวยดีเรียบเนียนดูสะอาดตานะครับ พื้นก่อนที่เราจะ cover ด้วยกระเบื้องกระเบื้องยาง เอส พี ซี เนี่ยพื้นก็เป็นสมาร์ทบอร์ดของ เอส ซี จี เหมือนกันนะครับ มีความหนาอยู่ที่ สิบหก มิล ซึ่งต่อ หนึ่ง ตารางเมตร รับน้ำหนักได้ ห้าร้อย กิโลกรัม เพราะอะไร เพราะว่าเรามีการวางโครงสร้างเหล็กไว้ที่ใต้ตัวอาคารเนี่ย ค่อนข้างที่จะถี่เลยแหละนะครับ ซึ่งมันถูกคำนวณมาโดยวิศวกรนะครับ ข้อมูลพวกนี้เราคำนวณมาโดยวิศวกรแล้วว่าระยะห่างของเหล็กต้องเป็นเท่าไหร่ที่จะเหมาะกับความหนาของสมาร์ทบอร์ดขนาดเท่านี้ และถ้าเราใช้ระยะของเหล็กเท่านี้ ความหนาของสมาร์ทบอร์ดเท่านี้ มันจะสามารถรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ อ่า นั่นคือสิ่งที่เราสามารถการันตีให้ลูกค้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าโครงสร้างของตัวอาคารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผนังหลังคา พื้นหรือการรับน้ำหนักเนี่ย มันถูกคำนวณโดยวิศวกรออกมาเรียบร้อยนะครับ ส่วนบริเวณนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับ จริงๆตรงนี้มันมีช่องว่างประมาณหนึ่งเมตรเราก็เลยดีไซน์ให้มันเป็นเหมือนแบบตู้เสื้อผ้าบานเปลือยนะครับที่เวลาเรามาพักเนี่ยคือแจ้งอย่างนี้ก่อนว่าที่เนี่ยเป็นรีสอร์ทเนาะเวลาเราเข้ามาพักเนี่ยเราอาจจะมีกระเป๋าแค่หนึ่งใบนะครับเราก็ลากกระเป๋าเข้ามาวางไว้ใต้นั้นได้เลยมีเสื้อผ้าแขวนไว้นะครับวางของเอ่อแล้วก็มีลิ้นชักสองอันนะครับผมว่าเท่านี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะนำไปทำเป็นโปรเจกต์รีสอร์ทนะครับอ่าโอเคแล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะครับประตูเนี่ยเป็น ยู พี วี ซี นะครับวงกบก็เช่นเดียวกันลูกบิดก้านโยกสีดำสวยๆนะอ่าเปิดมาปุ๊บ นี่คือห้องน้ำนะครับอืมห้องน้ำเนี่ยก็จะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่คูณสอง เมตรนะครับมีช่องระบายอากาศบริเวณนี้ด้วยนะครับลูกค้าบางเคสก็ไม่ชอบนะพัดลมดูดอากาศต้องการประหยัดไฟหรือใดๆก็ตามนะก็ใช้ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับมีสุขภัณฑ์ชักโครกที่เป็นยี่ห้อ Kohler ตัวนี้เราแถมให้พร้อมกับตัวบ้านเลยนะครับถ้าเป็นบ้านที่เป็นสไตล์ loft เนี่ย กระเบื้องจะเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่าพื้นจะเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่างล้างหน้านะครับเป็นของ Kohler นะครับอ่าแล้วก็มีตู้เคาน์เตอร์ที่สามารถเก็บของได้ในนี้นะครับ มีปลั๊กไฟบริเวณนี้เวลาที่เข้าพักเราต้องการไดร์ผมนะแล้วก็ตัวนี้เป็นกระจกส่องแบบ แอล อี ดี ที่มีทัชสกรีนด้วยนะครับนี่ เห็นไหมครับเวลาที่เราแบบแต่งหน้าเมคอัพในนี้ก็สามารถทำได้ง่ายมากนะครับห้องน้ำตรงนี้มีกระจกกั้นโซนเปียกแห้งซึ่งสามารถเลื่อนมาปิดแบบนี้ได้เลย อ่าแล้วเราก็อาบน้ำอยู่ในนี้ความกว้างอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเซนนะแล้วก็เวลาที่เราอาบน้ำเนี่ยมันน้ำจะได้ไม่กระเด็น มาถึงฝั่งที่เป็นโซนแห้งนะครับแล้วก็มีการติดตั้งฝักบัว rain shower เครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยแล้วอ่ะอันนี้พร้อมใช้งานนะอ่ะโปรเจกต์นี้พร้อมใช้งานได้ทันทีคือเท่าที่ผมดูเนี่ยค่อนข้างครบนะครับค่อนข้างครบหมายความว่าอะไรค่อนข้างครบหมายความว่าตัวบ้านห้องน้ำพร้อมสุขภัณฑ์ครบชุดเฟอร์นิเจอร์ The Wild Design ให้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมคุณลูกค้าจิ้มมาว่าฉันเอาแบบเนี้ยก็คือเนี่ยฮะได้แบบนี้เลยทุกอย่างนะครับแม้กระทั่งไฟดาวไลท์นะครับแม้กระทั่ง แอร์นะครับ กล่อง control ไฟที่เป็นยี่ห้อ Schneider นะครับปลั๊กไฟตัวนี้นะครับเป็นของ Panasonic นะนี่เห็นไหมฮะคือเราอะใส่ใจนะผมพูดตรงๆเลยว่าเราใส่ใจทุกส่วนของตัวบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างงานติดตั้งงานพื้นงานผนังทุกอย่างที่มันออกมาจากเราอะเราแบบตั้งใจมากๆเพราะเรารู้ว่าเรื่องบ้านเนี่ยมันค่อนข้างจุกจิกนะครับเพราะฉะนั้นวัสดุหรืออุปกรณ์หรืองานคราฟต์งานประดิษฐ์ประดอยใดๆก็ตามที่เรามาใส่ในตัวบ้านเนี่ยเราใส่ใจนะครับแล้วก็ช่างของเราเนี่ยใจเย็นและมีประสบการณ์สูงมากเราทำบ้านโครงการมาก่อนแล้วเราก็มาทำบ้านสำเร็จรูปนะครับเพื่อให้มันตอบโจทย์กับลูกค้า ในไลฟ์สไตล์ที่มันแตกต่างกันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูบริษัท The Wild ไว้เป็นทางเลือกก็แล้วกันผมคิดว่าน่าจะช่วยแก้ปัญหาของคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Horizon Bliss เขาใหญ่นะครับรีสอร์ทของคุณเล็กผมดีใจมากๆนะครับที่มันมีโปรเจกต์แบบนี้นะครับแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาถ่ายที่นี่นะครับแม้ว่าอากาศมันจะอากาศมันดีนะแต่แดดมันร้อนนะครับผมก็ยินดีที่จะมาถ่ายทำให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ดูนะครับไว้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีโปรเจกต์อยากจะทำรีสอร์ทสวยๆแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อมายังที่อยู่ของบริษัทด้านล่างนี้ได้เลย และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากลองมาสัมผัสบรรยากาศที่นี่ อยากลองมาพักผ่อนที่นี่ อยากลองมาดูซิว่าการอยู่ในบ้านสำเร็จรูป feeling มันเป็นยังไงนะติดต่อมาได้ที่เบอร์และที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ Horizon Bliss เขาใหญ่นะครับค่าที่พักไม่แพงด้วย ผมได้ยินผมยังตกใจเลย ถ้าเทียบกับวิวที่คุณผู้ชมจะได้เห็นประสบการณ์ที่คุณผู้ชมจะได้รับมันถูกมากนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาท ไปจนถึง สองพัน ไม่เกิน ขึ้นอยู่กับช่วงเดือนช่วง season แต่คุณเล็กกระซิบมาว่าถ้าเป็นช่วงเดือนกันยา อย่างเช่นเดือนนี้มันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไม่เกิน หนึ่งพันแปดร้อย นะครับต่อคืนนะครับก็มีที่จอดรถทางเข้าสะดวกสบาย ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายใกล้เซเว่นห่างไปแค่ไม่กี่สิบนาทีนะครับไฟส่องสว่างบรรยากาศดีและวิวเขา ที่อยู่ด้านหลังกล้องสวยงามจริงๆนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและข่าวสารดีๆจากทางบริษัท The Wild ด้วยนะครับและสุดท้ายผลิตบ้านอาคารสำเร็จรูปต้องที่บริษัท The Wild เท่านั้นนะครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ